หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกสุดในประเทศไทยไทยยต้องข้นเทพเลยบัตรเติมเกมไอเทมโค้ดเกมไอดีเกมรบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นแทบตัดเอ็นตัทีสเล่นอยู่ใต้คลิปคลิปคลิปนอนแล้วพี่เจอกันครับอ๋อสวัสดีครับเล่นด้วยครับ <c oughs> อ๋อ,อเฮ้ยเอ,อวาออวะเอาวะตอนนี้ทีมเรามปนฟอร์มเปี้ยวขึ้นมาเยอะเลยว่ะพี่ เฮ้ยพี่จะหวดไปรีหัวแตกอะครับน้องๆเฮ้ยเนี่ยขึ้นหัวนะขึ้นหัวนะฮัลโหลขึ้นหัวนะเฮ้ยขึ้นหัวดูสิเอาคนฟิวชั่นอยู่กับผมไม่เงียนกับชุดมากเลยไอ้ไม้เออไม่ได้เฟี้ยวหรอกกดหลายนัดนะโธ่เปดมันโดนซัวเจ็บแม่งหลายหัวเลยไอ้ตัวท้ายก็ยิงหัวนะมีใครเห็นปะเห็นปะเนี่ยมันก็หา อตัวแค่เงือมึงจะมองกูแย่กูก็แย่อยู่ดีอะแม่งแม่งโมกับเพื่อนมันนะมันบอกเฮ้ยมึงดูดีมันร้องกูโปลแล้วเนี่สี่หัวโถกดตั้งหลายนัดไม่ไม่โดนหัวได้ไงอน่ยเออเดี๋ยวเดีผมลงกระเตีนะครับจบตอนเนี้ยเฮ้ยเียผมจอดโล่ให้ผมจอดโล่ให้จอดอยู่จอดอยู่เอ้าล่วงเป็นไรอะครับเอ้าล่วงอัดตัวเอ้าเฮียหัวล้นเนี่ยไอสัตว์เกือบแล้ว ไอเฮียตัวท้าย่ไหนวะอยู่บ้านส่อไม่ไม่ไมกูเห็นอยู่แถวนี้นี่ไงเี๋ยแล้วอยยไอ้คนนโนอควายเอ้ยเหมือนเฟี้ยวไอ้เฮียข้าเหนียวจิ้มฟันเย็นแม่ได้ได้ได้ไเฮ้ยมันเดงยิงโดนกูอีกนะมันก็โหดไปบาทีอ่ะก็ไม่เก่งอ๋อเจ๋ล้อะไรเดยอดวูยิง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 เออร้อนแล้วสู้ๆนะครับผมผมนะครับเาอยู่รวมามตัวเลย ชือตั้งมันจะจ่อยวอลมาพี่เตรียมยิงปีเลยมีดาวบิีกเงอะไรไม่ได้ฟีเลยอะไรไม่ได้ฟีเลยสมสุสมศุสมสุบเชิญบอกเลยและไฮไลท์ไทยคิดเชืดีเก็ได้แต่วกนนี้มันแบบ โทษแพ้ไม่เป็นเลยเย็นนัดตีกันแล้วไอ้สาสนี่รู้เยลนรูนักเลงขาสั้นไวโจนัดตีกันแล้วอ่ะเยลนรูใส่แพมเพิ่มตีกันบอกเอียไม่ต้องมาช่องกูนะเดินเง็วจนไม่ไหว ตัวอะไรเยี่ยพาปัจจุบันต่อยกูเปล่าเพื่ออะไรวะเพ so er ื่ออะไรวะเพื่ออะไรเพื่อสมานยิ่งสมานยิ่งสมานในศาลเรื่องรูปิทีวะรูปิทีเก่าเดี๋ยวให้กินลูกปืนลเย็ดแม่ไอ้ยัยโหดกันจังเลยวะไอ้สาร โอ้ยเอ้ยโคโน่แกไอ้สัตว์อะไรทำไมข้างบนข้างบนมีข้างล่างอีกตัวโอเคข้างล่างแตกหมดละอะไรข้างบนเลยข้างบนเลยคือเลือดไม่ลุนเลยนะคือคือแบบเลือดเต็มเอ็ดอะไรอะไรอะไรแล้วมันเชิญเชิญผมพี่แล้วมันเชิญเหรอมันเชิญมันเหรอใช่ปะี๋ยวมันขอเขาล่วงว่ะ อยากรู้ว่าซ้ำสพทำไมล่ะค่ะกลัวแลวอะไรนะครับพูดอะไรนะครับซ้ำศดทำไมล่ะค่ะซ้ำสบทำไมล่ะคะผมกลัวยังนอนเนียนไงคิดว่ายังไม่ตายไงก็เลยซ้ำสพครับอ๋อเช็คระบบหายใจมั้งั้นเถอะใช่ครับเช็คระบบหายใจว่ายังหายใจอยู่หรือเปล่าผมกลัวพวกนอนเนียนไงอย่าหาทำนะคะก็เอาชัวร์ครับก็อยากทำละกันเก็เอาชัวร์ครับ มันไม่ได้เท่ครับไม่ได้เอาเท่เลยครับคือแต่แต่ผมมีความสุขไหมไม่อะอยาไม้ไหมอ่ะกเาะผมกลัวไม่ตายดีไงผมก็เลยเอออ้อยชัวร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แค่มาสอบถามนะครับผมก็แค่ก็ตอบครับถามมาก็ตอบอย่างนั้แหละครับแต่แค่อยากรู้เฉยๆว่าทำไมต้องต้องอบใช่เช็คระบบหายใจครับกลัวกลัวไม่ตายค่ะค่ะค่ะกลัวไม่ตายค่ะครับผมมีอะไรจะถามอีกไหมครับไม่มีแล้วค่ะ โอเคครับจุ๊บๆเจอกันครับฮะอะไรเนาผมบอกเจอกันครับเจอกันครับคงไม่เจอกันหรอกค่ะ๋อถ้าเจอก็ระวังนะครับถ้าเจอก็เต้นท่าใส่ด้วยก็ดีนะโอ้ยท่ามีเยอะเลยครับเนี่ยเอาท่าไหนครับเอาบูย่าหรืออะไรอะตกมือแปะๆปะเอามาเถอะท่าไหนก็ได้แล้วแต่เถอะอ๋อะหาดทำ ตอนหลังก็ต้องหัดเช็คโรคหายใจดูบ้างนะครับมันจะได้แบบกันไงกันไว้ไงกันไว้พอดีไม่ใช่คนแบบนั้นะ่ะแล้วคนแบบนี้มันมันมันเป็นคนยังไงครับคนแบบเนี้ยมันเป็นคนยังไงครับคนแบบเนี้ยไหนลองอธิบายหน่อยผมอยากรู้ไงอธิบายหน่อยพอดีไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าซ้าศพไปทั่วค่ะซ้าศพไปทั่วไม่ได้ซ้าศพครับผมก็บอกอยู่ว่ากลัวไม่ตายเออม,มันก<ม>็กลัวไม ไม่ลุกขึ้นมายิงใหม่แล้วค่ะเอ้าผมก็คิดว่าเล่นหมวดธรรมดาไงแบบว่าเดี๋ยวแม่งลุกขึ้นมายิงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยซ้ําดูครับไม่เห็นตาหมดที่ดูเลยมันคือมันคแต่งตัววิธีเกมยิงปืนอีกอย่างคือกระสุนมันเหลือด้วยครับพอดีแบบยิงหัวละเม็ดอะไรเงี้ยก็เลยกระสุนมันเหลือตีมือแล้วก็เริ่มเกมครับเอาหัวล้อ แรงลั่นแล้วมันมีเกิดเกิดมามันก็ติดมือแล้วลอดสาวโหมันเรามันออกไม่ได้นะแปลมากเลยอยากเช็คระบบบ้างอยากเช็คระบบบ้างอ๋ออันดับแรกเลยคือต้องยิงเขาให้ได้ก่อนไงคือถ้ายิงเขาได้ปุ๊บโอเคเขาดาวก็อืมเขาดาวก็ปีใหม่ เาตอรเจอตี้นี้ได้ึกกับเหมือนหัวเลยค่ะอยากจะหาทวามรักกันอืมลองลองทำดูครับลองทำดูครับเดี๋ยวติดใจมันติดมือมอาของทุกคนคือถ้าเราไม่ไปยิงเขาเขาเขาต้องไปยิงเราแต่เขาอาจไม่ได้ยิงจบแต่เราไม่ได้ยิง อันนี้มันเกมยิงปืนนะครับใช่ใช่ครับอือแรนบอกว่าตอนแรกคนนึ่งบอกว่าเกมแต่งตัวก็เป็นเกมแต่งตัวม่ใ็นเกมยิงปืนขนาดยิงศพยังต้องมาข่ามากโอ้ วอแบบถ้าถ้าเต้นมันไมาสนเงีใช่ใช่ถ้าเต้นพวกผมไม่ค sort of okay. ่อยมีอ่ะอก็ปืนะสุอไม่ค่อยมีละพัฒนาอีกหนึ่รอบก็ระสุนให่แลอย่างเงี้ยไม่ต้องไปซื้อปืนใหม่เลยได้กระสุนฟรีหมดครับหมดลครับไม่มีเรื่องจะคุยกันหมดยังเนี่ย อ่ะหมดยังยังไม่หมดกรอนจะไปเล่นเกมแล้วเฮ้ยก็ไม่ได้ว่าอะไรอ๋ออ,อยากเล่นด้วยอครับให้ผัวเลืผัวชายแบกไอเฮียรันผัวอ๋อทรงผัวแบกอ๋อเจออยู่เจอบ่อยเจอบ่อยแม่ไม่อันนี้ไม่ใช่ผัวแบกนะแบกตัวเองขึ้นเฮ้ยแยอรูหห้หมดหมดยังครับผมจะผมจะไปยิงศพตี้อื่นแล้วครับหมดยังครับตอมหน่อยดิอยากทำบ้างอยากทำบ้าง เป็นยังไงอะวิ่ีการกไม่มีปืนเลยนะปืนปืนปืนพราได้ปัแ่แต้องยิห้ได้ซ้อมจนหมดแม่กว่างั้นเถอะไม่หมดไม่หมดไม่หมดเวลามันเวลามันหมดก่อนสุนเอไม่กี่้าอยู่ซื้อไม่ต้องกัวกระสุนหมดเลยคือมันรีให้ใหม่ใหม่